Yo hello สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ เอ่อ เดือนใหม่แล้วนะครับ ระบบพรหมยุทธ์นะครับ รีใหม่อีกแล้วนะครับ เทพพรหมยุทธ์ไอ้เส้นทางหัวใจกล้าแกร่งดังภูผาดวงจิตแข็งแกร่งเนี่ยนะ เส้นทางครูจิตนะครับ ก็รีใหม่เหมือนกันนะครับ มันแปลว่าอะไรหรือเปล่า มันแปลว่าเราต้องเก็บใหม่หมดเลยนะครับ ผมยังไม่ได้ปลดล็อกพวกไอเทมข้างล่างเลยนะครับ เพชรเหลือน้อยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเอ่อกำลังตีบอสพรหมยุทธ์เวลสูงที่สุดอยู่นะ เป็นเวลห้าพันเอ็ดนะครับ โอกาสแบบแบบนี้ไม่ค่อยจะมีบ่อยนะครับ ตั้งแต่ผมเล่นเกมมานี้รู้สึกว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สามนะครับ เพราะอะไรรู้หรือเปล่า เพราะว่า <laughs> ผมอยู่ต่ำสุดของห่วงโซ่อาหารเลยนะครับ เวลาจะมาตีบอสนอกเมืองก็ต้องแบบ เออ ต้องแบบ <laughs> ต้องแย่งชิงนิดนึงนะครับ ซึ่งรู้ๆกันอยู่นะว่าพลังของผมมันสู้ใครไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ เออสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ บอสพรหมยุทธ์นะครับ ทุกตัวเลยนะครับ ทุกเวลเลยนะครับ มันสามารถเก็บได้สองคนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวตีเสร็จแต่เราจะมาดูว่ามันมันจะออกไอเทมแบบเบิ่มๆคือลือคือลือหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมตีกับโมนาลิซานะครับนะก็ใกล้ตายแล้วนะครับ เออสำหรับใครที่มีเพชรเหลือนะครับผมก็แนะนำให้เปิดไว้เนาะ เปิดตรงนี้ไว้นะครับ เปิดช่องพวกนี้ไว้นะ เพราะว่าไอ้ระบบพรหมยุทธ์เนี่ยมันบวกพลังให้เราค่อนข้างจะเยอะนะครับ เนี่ยดูอย่างอันเนี้ย ผมเปิดไปแค่สองช่องเองนะครับ ผมเปิดไปแค่สองช่องอะพลังผมบวกมาเท่าไหร่เนี่ย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนแสนสี่เลยนะครับ แสนสี่นี่คือเป็นขั้นสีนี่นะ ขั้นสีสีเขียวนะครับ สีเขียวนี่รู้สึกว่าจะต่ำที่สุดแล้วมั้งนะครับ โอเคนะครับ บอสใกล้ตายแล้วนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นด้วยกันนะว่ามันจะแบบ drop อะไรดีๆหรือเปล่านะครับ เฮ้ย <laughs> โอ้โหนะครับ บอสพรหมยุทธ์ <laughs> เฮ้ยนะ <laughs> ก็คิดยังไงกันครับ คิดยังไงกับการ drop ไอเทมของบอสพรหมยุทธ์เวลสูงสุดครับ ก็นั่นแหละนะครับท้ายที่สุดแล้วมันมันก็ต้องอยู่ที่ดวงอีกเหมือนกัน <laughs> ใครดวงดีก็นะ เนี่ยดูคนดวงดีนะครับ คนดวงดีเขาเขา drop กันนะครับ มาดูร้อยอันดับคนดวงดีแห่งยุคซะหน่อยไหมครับ ดูดิสามสิบนะครับ ขั้นสามสิบขั้นยี่ห้านะครับ โอเคนะครับ ก็ปิดคลิปไปประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนตีบอส drop แต่ของเบิ่มๆคือลือคือลือนะครับ ขอให้ drop แต่ของแจ่มๆนะ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ขอให้มีความสุขกับการเล่นนะครับเนี่ยวัวร้องแล้วนะครับ ไปละ